เอาแล้วผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง ICE Channel ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเติมเกมในเว็บ Khanthep อีกเช่นเคยแล้วผมเป็นแอปเป็นเว็บประจำผมเลยนะผมเติมเกมนะ รับเติมเกม Free Fire อาร์ โอ วี พับ จี แล้วผม แล้วก็ แอล เอ แอล นะครับผม League Legends นะ แล้วก็มีเกมมากมายนะครับผมและนาล็อกก็มีนะครับผม ดากอน โหหลายหลายเกมเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเครับเติมเกมออนไลน์นะผม ก็ใครส่วนใครที่เราไปดูกันตามเงินเราไปดูการเติมเงินดีก่อนดีกว่าครับผมโอเคไปที่เมนูนะผมแล้วก็ไปที่เติมเงินเครดิตนะครับผมโอเค ก็มันจะมีสี่ช่องทางให้เลือกเติมเงินนะผมหนึ่งก็เป็น True Money Wallet นะครับผม True Wallet True Money นะผม True Money เป็นค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม สองก็เป็น True Money Wallet คิว อาร์ Code นะผมฟรีค่าธรรมเนียมนะผมโอเคนะต่อไปเป็น ดี แท็ก Card นะผม เป็นค่าธรรมเนียม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อไปก็พร้อมเพย์ก็ฟรีค่าธรรมเนียมนะผม สมมติผมจะเลือก True Money Wallet นะผมให้เรา ใส่ระบุจำนวนไปแล้วมันก็จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นให้นะครับผม มา วันนี้ผมก็จะไปเติมเกมกันเลยนะครับผม เติมเกมออนไลน์นะผม ผมจะเลือกเป็นบัตรเติมเงินออนไลน์นะ บัตร Garena นะครับผมกดไปหนึ่งที แล้วเราก็ เลือก บัตร Garena เชลนะผม สามสิบเชลจะยี่สิบบาทนะผมเจ็ดสิบห้าเชลประมาณห้าสิบบาทนะผม Garena เชล Garena ร้อยห้าสิบเชลประมาณหนึ่งร้อยบาทนะผมก็ สี่ร้อยห้าสิบเชลก็ได้ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทสี่ร้อยห้าสิบเชลนะผมสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเชลนะผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพันห้าร้อยเชลนะผมโอเคนะวันนี้ผมจะมาเติมห้าสิบกับ ยี่สิบนะผมก็กดไปหนึ่งทีนะ ซื้อกดคำว่าซื้อนะครับผม เนี่ยผม Garena เชลจำนวนถูกซื้อแล้วนะครับผมโอเคนะ ก็นะผมวันนี้ผมจะมาเติม ห้าสิบนะครับผมโอเคนะ ก็นะผม ไปดูนะครับผมผมพอผมเติมเสร็จเราก็ไปดูกันเลยนะผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เรามาที่ ที่เป็นรูปผู้ใช้งานนะเป็นรูปบุคคลนะเป็นรูปหัวหัวแล้วเป็นรูปโปรไฟล์นะผมกดเข้าไปเลย นี่นะครับผม กล่องกล่องจดหมายนะผมไปที่กล่องจดหมายนะครับ ติ๊กไปเลยผมไปกล่องจดหมายนะ กล่องจดหมายนะครับผม แป๊บนึงนะครับผมสักครู่นะ สักครู่นะผมกล่องบัตรประวัติการกล่องบัตรเติมเงินนะผม โชว์ห้าสิบนะผม อยู่นี่นะครับผม นี่นะผมเลขพินก็ เราก๊อปไปเลยนะผม เรามันอยู่ที่กล่องบัตรเติมเงินนะครับผมนี่ประมาณนี้นะ เราก็ไปที่เติมเกมกันเลยนะผมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมดูเลยนะผมร้อยแปดสิบเพชรนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเว็บ Khanthep เติมไว้ได้จริงนะผมไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ย้ำนะครับคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ไม่มีนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็หาอยู่นะครับ ถ้าเว็บ Khanthep สนใจสปอนเซอร์ช่องผมก็เข้ามาได้นะครับผม <laughs> หยอกเล่นนะครับผมอ๋อโอเคนะ ก็เข้าจริงผมได้จริงนะครับเติมไวง่ายจริงนะผมประมาณรอประมาณ สามถึงห้า นาทีนะผมก็ได้เพชรเลยนะครับผมโอเคนะเราก็ไม่ต้องไปเซเว่นอีเลฟเว่นให้เสียเวลานะผมโอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะผมก็มารีวิวเว็บให้ดูนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ